ครับ สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หนึ่งนาทีมีความสุขกับนิรันดร์ปิ่นทองนะครับ ห่างหายไป สองสาม วัน นะครับ ก็คือเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะครับ แอสตราเซเนกาเพิ่มนะครับ เป็นเข็มที่สามแล้วสำหรับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นะครับ ก็ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือหนึ่งเตรียมร่างกายของเรานะครับ เตรียมเออ อะไรที่จะทำให้ความดันขึ้น อย่างพวกกาแฟ อะไรพวกนี้ก็ งดการออกกำลังกายก็งดไปสอง วันหรือสองวันเองจำไม่ได้ละนะครับ อันนี้ เสร็จแล้วก็ที่ทำใจนะครับ เข้าไปนะครับฉีด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะกินพาราก่อนไปเลยนะครับ เพื่อให้ไม่ไข้เขารู้อยู่แล้วมันไข้ไงครับ ก็กินพาราสองเม็ดก่อนไปฉีดวัคซีนนะครับ ก็ไข้ขึ้นช่วง ประมาณสักหกชั่วโมงหลังฉีดวัคซีนยาพาราหมดฤทธิ์พอดี นะครับ แล้วก็กินเพิ่มไปนะครับ ก็กินไปแล้วก็กินน้ำเยอะๆนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ช่วยให้เรา หายไข้ได้ดีนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ฉีดวัคซีนมีไข้บ้าง เพราะว่าแอสตราเซเนกาคือคนที่ อายุน้อยๆนะครับ ก็ไข้ เป็นธรรมดานะครับ ผมอายุสิบเก้าเอง นะครับ ขอบคุณครับ